ยังเบา โอ้โห เขาไปหมดแล้ว ถู ถูหมดโอ้ย น้องพ่อแล้วพ่อไปไปแล้ว พ่อไปไป ยังมามามี เอาช่วยดู
ช่วยอะไรอะคะลูก
ช่วยไปช่วยดู สิงคอ
อืม
นี่ค่ะ เขาไปไป ช่วยด้วย รถ รถ ป้าปี นอนอยู่ ป้าปีนอนอยู่ ฮะป้าปีนอนอยู่ ป้าปีไม่ ดุม อะไรไหมเยอะ ยังไหมเยอะ เอาที่ดูไหน ดูที่นี่ เยอะปั๊บ ปั๊บ หนึ่ง สอง สอง กินไป กินไปค่ะ กิน กินทำบ้าไปใช้ มันไปกินไหม
เบบีอิ่มแล้วมั้งคะลูก
เจ๊ว่าบ้าไป บ้าบ้าบ้า
เบบีอิ่มแล้วแหละน่ะหืม พอแล้วล่ะค่ะลูก
ไหน จะช่วยไหน จะช่วย
นี่ค่ะ
จะช่วย จริงจริง ป๊าปี ป๊าปี ป๊าปีกินน้ำน้ำของที่ ทอด พ่อค่ะ อันนี้ ดู ดู ดูดูดู ไม่ ป๊าปีอ้วน อืม มีอ้วนอ้วนอ้วน เห็นป๊าปี ป๊าปีจ๋า
Hi, Mommy.
ครับ
May I have a drink? I'm such a big girl.
ป๊าปีกินดูสิมีโปด้วย มีอีโปด้วย
Let's play.
พอแล้วมั้งคะลูกเบบีอิ่มแล้ว
My hair is curly.
ดู ก็ดู ดู ดูจะไปสิ นม ขอถ่ายปากเลยโอ๊ย แล้วพ่อ โอ้ เบบี เจ๊ กิน แล้วด้วย เบบีอิ่ม เบบี อุ้ย ทำหมโอ้
เลอะหมดแล้วลูก ขวดนมมาลูกวางเอาเอาขึ้นลูกลกเลอะหมดแล้ว
ว่าอะไร ผม ผมเบบีแล้ว อืม ดูเชฟ ดูเชฟไปสิ ดูเชฟไป ดูเชฟไป。